สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะอำเภอกกพระน้อยอยู่กับคุณพ่อ
น้อย
ค่ะชื่อ
ก็บอกพ่อน้อย
พ่อ
<laughs>
น้อยนะคะนามสกุลอะไรพ่อ
เด็ดดี
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
95/1 หมู่ 1 บางมะฟอโคกพระ จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะพ่อเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เอ็กไคโตพัทกับรุ่งโรจน์นาโนนะคะ อันนี้พ่อใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เบอร์5
จัสมินเบอร์ 5 จัสมินเบอร์5อันนี้พ่อฉีดไปกี่หนคะ
จัดเป็นเบอร์ 5 3 หน
หนแรกตอนอายุเท่าไหร่คะพ่อ
ตอนข้าวได้สัก20 วัน
20 วันรอบสองอะพ่อ
ท้องแล้ว
ท้องรอบสามอะพ่อ
งวย
ตอนงวยตอนเร่งเต่งเนาะ
ตอนงวย
พ่อประทับใจไหม
ประทับใจดิ ไม่ประทับใจจะใช้ทำไมอ้าวถามได้
ใช่ถามโง่ๆอันนี้พ่อทำทั้งหมดกี่ไร่คะกี่ทุ่ง
ทำ3 ทุ่ง
เฉพาะพ่อ3 ทุ่งเนาะ
3 ทุ่ง
ที่เกี่ยวไปแล้วพ่อเกี่ยวไปแล้ว2 ทุ่งเนาะเหลืออีกทุ่งนึงอีกทุ่งนึงเนาะ
เหลืออีกทุ่งหนึ่ง
พ่อคะ ติดต่อพ่อได้ไหมเบอร์โทรพ่อมีไหม
ไม่มีไม่ได้ใช้
ไม่มีเบอร์โทรใครอยากรู้มาที่บางมะฟอนะคะชื่อพ่อน้อยเด็ดดีนะคะมาถามหา
บางมาฝ่อ
ก็ได้นะคะบ้านอยู่หลั
หลังป้อม
งป้อมตำรวจนะคะ
ตำรวจบางประมุงอ่ะ
ก็คือเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพ่อเขาไม่ใช้โทรศัพท์เนาะมาเรามาดูรวงของพ่อเนาะ มาดูรวงข้าวของพ่อละแงะมันจะ ถี่เนาะรวงมันจะสั้นเนาะแต่ว่ามันจะได้ลูกถี่เนาะ
ที่
นี่นะคะ ได้ลูกถี่นะคะ สวยใสนะคะ งามพ่อเดี๋ยวตอนออกรวงเหลืองๆหน่อยมาถ่ายทีนึง
ก็ได้เนี่ย
สวย สวยมาก
แหมไม่ได้ขับรถไปรับมาอะไรแล้วมาเองนะ
สวยสวยงามโอ้ตรงนี้ก็ โอ้ยรวงระยะเลยนะพ่อเนาะ
แต่มันฉีดน้อยไปหน่อย เพราะว่าเราเก่งข้าวไม่ถูก เราไม่เคยทำ
โอ้โหขนาดไม่เคยทำยังได้ขนาดนี้พ่อ
เอาตามหลักมันต้องฉีดสัก5 หน
เอา5 หนเลยใช่ไหม
อ้าวมันถึงจะได้สวยไงแต่นี้ไอ้เรา มันจะขยายต้นให้มันสูงกว่านี้อีนี้ฉีดซ้ำมาฉีดซ้ำไม่นี่ไม่ใช่3 หนนะเนี่ยลองดูเนี่ย แค่ฉีด เว้น3 วันฉีดไปเนี่ย เอาแค่โป๊ตไม่ลงอ่ะแต่รวงผิดก็ข้างใน เนี่ย โชว์เขาหน่อยนะลิงข้าว อัดเลย
เป็นหน้าเป็นตาให้หนู
อัดเลยแต่ดีตลอดนะเนี่ยไม่ใช่ว่าคุย
สวย จ้ะพ่อ
นะ คุยว่าอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุย
อย่างนี้คุย
เรื่องจริง
ความจริงเนี่ย
สะอ้อนสะอ้อน
แต่จริงๆอ่ะ มันน่าจะอัดให้มากกว่านี้ จังหวะมันหมด ก็ไว้งวดสุดท้ายไง
รวมเม็ดเขาถี่ๆเนาะพ่อเนาะ
ถี่ ใช่ตระกูลนี้จะถี่
เม็ด
แล้ว มันจะได้ข้าวเยอะเชียวไม่รีบซะอย่างเดียวเนี่ย จะลองหน้าหนาวเนี่ยชหน้าหนาวจะดีกว่านี้
ใช่เขาว่ามันไม่กลัวหนาว
เพราะตอนนี้ราคามันจะด้อยกว่าเขา เนี่ยจะขายตลาดนะ
จ้ะ
เนี่ย